สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยนอกจากสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้าฮานอยมัดรวมวันที่24วันพฤหัสจะเดือน10ตุลาคม2567จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับผลฮานอยมัดรวมของมื้อวานจ้าวันที่23น้อยมัดรวมเมื่อวานเด่นไปที่45วิ่งลูดจ้าเด่นพี่น้อง กัน8สำหรับชุดกันกัน8จ้า สำหรับผลจ้าน้อยรอบ แรกรอบเฉพาะกิจ บนพลาดไปจ้า ผลคือ970 2ตัวล่างเฉพาะกิจ58เข้าตรงๆจ้าตัวเน้นเต็มๆชุดเด่น เด่นหาวิ่งรูดหามา เปลี่ยนปากกาก่อนนิดหนึ่งปากกาจาง สำหรับรอบ พิเศษจะบน328 28เข่าเน้นๆ82กัน ตัวเน้นเต็มๆจ้า2ตัวล่างพิเศษ25ชุดเด่นของเฮาจับคู่พลาดไปเนาะโอ้โหมา2หาแล้วจะจอยจับให้เลขสูงมาเลขต่ำเนาะจะ2หาหา2เด่นหาวิรุธหามาจ้ะ พิเศษโอ้โหรอบพิเศษนี่เกือบเด้งบนล่างเนาะจ้ะ จับคู่พลาดไป2หารอบปกติจะบน641 41จับคู่พลาดไปอีกเนาะเขาเด่น4วิรุธ4จ้ะปกติบนจ้า2ตัวล่าง99โอ้โหแนวทางของไอ้จอยมัวติดเบิ้ลแค่88เนาะมา99โอ้เบิ้ลนี่มา2น้อยเลยเนาะ99 77ของเฮามี88โอ้โห นิดเดียวเนาะจ้ะ สำหรับ2ตัวล่างคือ99ของเฮามี88สำหรับ88ก็คือชุดกันเนาะโอ้เบิ้ลเลขเด่นนี่ถือว่ามา เออเนาะถูกต้องเนาะ ของเฮามี88เข้ามา99อ่ะผ่านไป สำหรับรอบ VIP จะบน334ชุดกันจับคู่พลาดไปจากสำหรับเบน4วิ่งรูด4ของเฮานี่ถือว่าเขา วิ่งรูดอย่างเดียวเลยเนาะจับคู่พลาดไปจ้ะ มาแต้มต่ำเนาะจ้ะไอ้จอยจับให้แต้มสูง2ตัวล่าง77ทาง9977ของเฮามีเบิ้ล88สำหรับสุด3ตัวพลาดไปเนาะเสียดไปอยู่เนาะจ้ะนิดเดียวรอบปกติ61 641แอดจอยมี814เนาะโอ้โห นิดเดียวนิดเดียวสำหรับสุด3ตัวอันนี้คือผล ฮานอยมัดรวมของมือวานตามนี่เลยเนาะจ้ะเข่าจับคู่เข่า2น้อยจ้า58กับ28เนาะจ้ะเด่น4วิรุฬ4มาเด่นหาวิรุฬหาของเรามา43 41จับผาดไปเนาะโอ้โห โอ้ถ้าจับเข่า43กับ41ถือว่า4น้อยเต็มๆเลยเนาะมื้อนี้ จับคู่ผาดไปหลายคู่อยู่เด้อนี่มื้อนี้ สำหรับวันที่24รุ่นกันต่อจ้า สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น36วิ่งลูดจ้า สำหรับมัดรวมวันนี้กัน1เปลี่ยนปากกาก่อน ลืม3กับ6วิ่งลูด จับคู่เด่น3รูด3มี35 36 37 38จ้ะ สำหรับเด่น6วิ่งรูด6จะจับคู่64 67 60 61นี่คือชุดเด่นจ้ะสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้แนวทางของแอดจอยติดเบิ้ล99จ้ะ99นี่คือมื้อวานนี่มาแล้วเนาะถ้ามักถ้าชอบเบิ้ล99ก็ตามได้เนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบเบิ้ลก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะหรือว่าสายเบิ้ลถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลถ้าคิดว่าเบิ้ลสีมาอันนี้ก็คือรูดเบิ้ลอย่างเดียวเนาะจ้ะบางเทื่อบางครั้งก็ได้เบิ้ลอีกตัวเขาก็ไปอีกตัวเนาะอย่างเมื่อวานนี้แอดจอยได้เบิ้ล88เข้ามา99กับ77จะเสียดไปเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี่คือ99มาแล้วเนาะจ๊ะสำหรับ99นี่คือ ปกติกับ VIP จ้ะแล้วก็เบิ้ล11 11นี่คือเด็กเด่น เด่นชนจ้ะ มื้อนี้ขอเด็กเบิ้ล11ละกันจ้ะ ส่วน99กับพิจารณากันเอาละกันเนาะถ้ามักถ้าชอบ กัน1สำหรับเบิ้ล11ก็คือเป็นตัวกันเลยเนาะเด่นกัน13 14โอ้โห15ตัวกัน13 14แล้วก็15จ้ะ สงสัยเมาตัวเลขละช่วงนี้15ตามด้วย17 3ตัวบนจ้ะ736 667 136 931สำหรับแนวทางของไอ้จอยเนาะลืมเบิ้ล66นะจ๊ะสำหรับ66ก็มีเด้อจ้ะ6 6นี่คือสำหรับเด่น6วิ่งรูด6อันนี้คือ เบิ้ลเลขเด่นจ้ะลืมเห็นลืมเบิ่ง สำหรับสายเบิ้ลจ้ะ สำหรับเลขเบิ้ลไอ้จอยได้6611แล้วก็99สำหรับ99นี่คือ เลขเด่นของแต่ละน้อยแต่ละรอบจะชนกันอยู่ที่99แต่เมื่อวานนี่99นี่คือมาแล้วเนาะ สำหรับ66นี่ก็คือเด่นชนจ้ะ11ก็คือเด่นชน แต่ว่าเบิ้ลเด่น11แอดจอยให้ชุดกัน สำหรับตัวเน้นจ้ะ3ตัวขอเน้นไปที่1 3 6กับ9 3 1กัน1 5กับ1 3 6 0 6 1เบิ้ล1 1 3 8 3 5เรียบร้อยจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้า มักตัวได้ชอบตัวได้มื้อนี้ฝากไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะสำหรับมัดรวมแอดจอยไฮซีน้อยจ้ะคิดถึงวีจ้ะหรือว่าขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC ถ้ามักอยู่ในรอบใดกะพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้ะขอบคุณทุกการติดตามจ้ะขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ะขอให้ โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า